รายงานผลการปฏิบัติงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามโก้ ประจำเดือนเมษายน พ.ศ. 2568 งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ วันที่ 4 เดือนเมษายน พ.ศ. 2568 นางจิรัชยาเฟื่องฟูรัตน์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอสามโก้ พร้อมด้วยบุคลากร ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการ ร่วมตรวจสอบผลการเรียนเฉลี่ย GPA และค่าตำแหน่งเปอร์เซ็นไทล์ PR คุณสมบัติการจบ ข้อมูลนักศึกษา เอกสารทางการศึกษา และความถูกต้องของผู้จบหลักสูตร ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ณ ห้องประชุมพิกุลทอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง วันที่ 8 เดือนเมษายน พ.ศ. 2568 นางจิรัชยาเฟื่องฟูรัตน์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอสามโก้ มอบหมายครูนำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ประจำปี พ.ศ. 2568 ณ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอ่างทอง งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ 22 เดือนเมษายน พ.ศ. 2568 นางจิรัชยาเฟื่องฟูรัตน์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอสามโก้ มอบหมายให้นางสาวเยาวนันท์เขียวสวัสดิ์ บรรณรักษ์ และนางสาววรรณรดาคำสวัสดิ์ ครูศูนย์การเรียนรู้ ดำเนินการมอบหนังสือจากบริษัทอมรินทร์ให้กับบ้านหนังสือชุมชนแต่ละจุดให้บริการ เพื่อให้บ้านหนังสือเป็นแหล่งเรียนรู้และส่งเสริมการอ่านให้กับคนในชุมชนจำนวน1แห่ง ณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านบ่อกลางเมือง ตำบลมงคลธรรมนิมิตร อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย วันที่ 16-18 เดือนเมษายน พ.ศ. 2568 นางจิรัชยาเฟื่องฟูรัตน์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอสามโก้ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร สกร.ระดับอำเภอสามโก้ รับผิดชอบหน้าที่พิธีกรในมหกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว เทศกาลของดีสามโก้ ได้ร่วมพิธีเปิด การแข่งขันร้องเพลง การแข่งขันยำมะม่วงระเบิดลีลา ณ เวทีโดมวัดสามโก้